สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ตัวเล็กก็จะพามาชมบรรยากาศแห่เทียนเข้าพรรษาที่หมู่บ้านตัวเล็กเองค่ะ ชาวบ้านเขาก็พากันฟ้อนสวยๆทุกคนเลย ตัวเล็กก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกๆคน ไปชมกันเลยค่ะ
เทียนต้นใหญ่ยิ่งใหญ่ลาวัน พร้อมใจกันสร้างสรรค์ขึ้นมา แกะลวดลายให้สดสวยงามตา วิจิตรนักหนาฝีมือช่างบ้านเฮา เทียนพรรษาแห่เทียนเข้าพรรษา วันรวมเทียนมาสืบสานขานกล่าว กลุ่มเหนือกลางใต้สายพันธุ์ทุกพงเผ่า รวมเต้าโฮมแห่เสริงงานบุญ เสียงพิณเฮาฮาวเสียงพิณเสียงพิณเฮาฮาวเสียงแคนเฮาฮาวเสียงแคนเสียงแคนเฮาฮาวเสียงกลองเฮาฮาวเสียงกลองเสียงกลองเฮาฮาวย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 าวแห่เสริงงานบุญ โขงชีมูลความอาดุลให้คุณคื องเหลืองอารามงดงามทั้งเมือง กระเดื่องเลื่องลือผลงานประเพณี โอ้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  ต้นเทียนปีกลายลวดลายเป็นรองของปีนี้ทุ่มเทมาอย่างดี เพื่อคุ้มเราประชา
เป็นไงคะบรรยากาศสนุกสนานมากๆ พอเราแห่เทียนรอบโบสถ์เสร็จแล้ว เราก็จะเอาไปถวายพระเลยนะคะ เราก็เข้าไปนั่งทำพิธีในศาลาเล็ก นี่แหละค่ะวิธีของคนบ้านเรา ก็เป็นแบบนี้แหละเนาะก็มีความสุขอิ่มบุญสนุกกันทั่วหน้าเลยค่ะวันนี้ นี่แหละค่ะบรรยากาศที่หมู่บ้านตัวเล็กก็เป็นประมาณนี้เลยพรุ่งนี้ก็วันเข้าพรรษาเนาะพรุ่งนี้เขาก็มีใส่บาตรตอนเช้าได้นะคะสำหรับคลิปนี้ตัวเล็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ